โย สวัสดีชาว Roblox ทุกท่าน <laughs> โอ้ คิดถึงกันนะสิ ไม่ได้กลับมาพากย์เสียงอย่างนานเลย ก็ในส่วนของวันนี้เราไม่ได้มาเล่น Battle Cat เพราะมันไม่มีอะไรให้เล่นเนาะ ก็หาเกมอื่นเล่นบ้างว่างั้นเถอะ <laughs> ก็อย่างแรกเลยที่ผมจะมาเล่น ก็วันนี้ก็คือ map raise a floppa ที่ ยังเขาเรียกว่าอะไรนะ แมวเก้าชีวิตใช่ โดนแบนไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับผมสำหรับแบบนี้เนาะ ซึ่งผมก็มาอัดซะตอนที่ซื้อหมดทุกอย่างแล้วเนาะ เพื่อจะถามว่าเป้าหมายวันนี้คืออะไรเหรอ เอาง่ายก็คือผมจะรีวิวของทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับผมเนี่ยเป้าหมาย <laughs> อะไรเพิ่งคิดได้อะ ก็ในส่วนของของที่มัน Update มาในเวอร์ชั่นล่าสุดอะเนาะที่มัน Update มาไม่นาน อย่างแรกที่มี Update มานั่นก็คือ นี่ Google มันแปลให้นะว่าแบบบางอันก็ใช่บ้าง บางอันก็มั่วบ้าง ผมก็กลัวหมดแล้วว่าอะไรมันแปลหรือไม่แปลเนี่ยเนาะโอเค เริ่มจากอันนี้นะครับผม ที่มันอ่านว่าเพื่อนร่วมห้องมรดก ราคา 1,000 ล้าน ซึ่งเอาจริงๆนะเดี๋ยวผมแปลความหมายตรงตัวเลยดีกว่าเนาะในส่วนของอย่างแรกก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมนี่ 1,000 ล้านเนี่ย1 บิลนะมันจะทำให้เราสามารถเพิ่มค่าเช่าให้เพื่อนได้ถึง 1,000 ล้าน billion เนี่ย1 billion 1,000 ล้านเอาเรียกแบบง่ายๆเลยนะก็ประมาณนี้ ซึ่งผมแนะนำให้คุณซื้อ landlord มาก่อนนะครับผม ซึ่งก็จาก Backroom มาเลยอัน มันจะอยู่อันท้ายเลยเดี๋ยวถ้าหาภาพมาได้เดี๋ยวแปะให้ดูก่อนก็ตามเนี่ยนะ ถ้าไอคนตัดมันตัดใส่เข้าไปนะตามนั้น โอเค ก็ในส่วนของอย่างต่อไปนะครับผม ก็คือ ทีมวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งก่อนที่จะไปทีมวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ก็คือผมอยากบอกไว้ก่อนนะว่า คือไอ้ landlord นะ ความสามารถมันก็คือมันจะเก็บเงินให้เราอัตโนมัติ พอเช้าคือมันเก็บให้เลยว่างั้นเถอะนะ แล้วมันจะเพิ่มให้เรื่อยๆ แต่ถามว่าพอมันเพิ่มให้ทีจะถึง 1,000 ล้านเลยไหมก็ไม่นะ ไม่ได้ถึง1,000 ล้านเลยก็เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่โอเคเนาะ แป๊บนึงเอาเบอร์เกอร์ให้ floppa ก่อนนะคุณผู้ชม นี่ floppa กินเบอร์เกอร์เข้าไปเดี๋ยวแกจะไม่มีความสุข โอเค ในส่วนของทีมวิจัยที่ราคา 25,000 ล้าน ซึ่งตีปกติก็คือ 25,000 ล้าน 25,000 ปะ 25,000 ล้าน น่าจะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ซึ่งมันก็จะทำให้ไอ้เครื่องที่แบบ ได้ไอ้ที่มันคล้ายๆเหล็กใน Minecraft เนาะ เออ ขอเรียกอย่างนั้นดีกว่านะ มันจะทำให้เราได้แบบหนึ่งก้อน หนึ่งก้อน ถุย ไม่ใช่ สามก้อนนี่นะครับผม ถ้าซื้อมาเดี๋ยวเรายกตัวอย่างอุกกาบาตตัวหนึ่งก่อนนะครับผม เพราะปกติถ้าเราซื้อเครื่องนี้ในราคา 5,000 ล้านนะครับผม ถ้าเราใส่อุกกาบาตเข้าไปหนึ่งก้อน มันก็จะได้เพียงแค่ 1,000 ล้าน แต่ว่าถ้าซื้อพวกนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์มานะครับผม ก็มันจะทำให้กลายเป็น 3,000 ล้านนั่นเอง เนี่ย คล้ายๆเหล็กเนาะ เก็บทีก็จะขึ้นมาล้านหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันจะได้มาสามอันต่อหนึ่งชิ้นนะครับผม แต่ถ้าเราไม่มีนักวิจัยก็หนึ่งอัน หนึ่งอัน หนึ่งอันถ้วนเลยเนาะ ไม่มีการเพิ่มเลยสิ้น ไปรวดเร็วมาก <laughs> ก็อย่างต่อไปก็จะเป็น อ่ะ มันคือเครื่อง เรียกว่าเครื่องแบบทำให้ของมันแบบมีสองชิ้นนั่นเอง เครื่องคูณของอะ เออ แบบยังไงอะ เครื่องโคลนของ เออ ประมาณนั้น ถามว่ามันโคลนยังไงเหรอ โอเค เดี๋ยวแสดงให้ดูแน่นอน ถ้าไม่แสดงไม่ใช่ห้องช่องเนี้ย เออ เป้าหมายหลักเลย ต้องทำทุกอย่าง เอา นี่ทำไมแบบมันต้องสร้างให้มีบันไดตรงนี้ด้วย ทำไมไม่ให้ขึ้นได้ปกติ ซึ่งมันจะมีรอ cooldown 10 วินะครับผม ต่อการทำหนึ่งที แต่มันก็จะได้ของมาสองชิ้นแบบนี้ ตามนั้น แต่มันไม่ได้แบบว่าแบบเราใส่หนึ่งชิ้น เราจะได้มาสองชิ้นนะครับผม ก็รวมกันเป็นสามชิ้นใช่ไหม แต่ไม่ใช่ คือถ้าเราใส่หนึ่งชิ้น มันจะเอาไอ้หนึ่งชิ้นนั้นไป แล้วทำให้กลายเป็นสองชิ้น ก็ได้มาสองแบบนี้ เห็นไหม อธิบายยังไงให้เข้าใจผมก็ไม่รู้เนาะ นี่ คือแบบได้เพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งแบบมัน เออ ตามนั้น ก็เดี๋ยวในสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมได้นะครับผม บางทีอาจจะมาทำแบบสูตรอาหารทั้งหมดใน map floppa ก็ได้ ใช่ <laughs> โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next bye ครับผม บาย เป็นการรีวิวที่เร็วที่สุดได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> โคตรเร็ว